อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนที่เกิดวันศุกร์ทุกคนนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ จะมาบอกวิธีการขอพรพระแม่อุมาเทวียังไงให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินกับงานนะคะ อ่า มีอยู่สองหัวข้อหลักๆเลย วันนี้ ขอเกี่ยวกับเรื่องการเงินยังไงให้มีคนคอยอุปถัมภ์นะคะ หัวข้อที่สองก็คือ ขอเรื่องงานยังไงให้ประสบความสำเร็จไม่มีอุปสรรคให้แบบผ่าน ราบเรียบราบรื่นผ่านชิวอะไรประมาณนั้นโอเคนะอ่ะก่อนอื่นนี่น่าต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ เอ่อถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนเข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะและถ้าสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเป็นพิเศษเลยก็เข้าไปเข้าไปที่แบบ แอท นีน่าทาโร่โอเคนะคะอ่ะ เริ่มเลยทีนี้ พระแม่การขอพรพระแม่อุมาเทวีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยอยากจะบูชาพระแม่ขอพรพระแม่ต้องแบบไหนยังไงเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อเงินการเงินขอยังไงให้มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเรานะคะคอยช่วยเหลือเราคอย support เราเนาะอ่ะเดี๋ยวนี้น่าดูให้นะคะวิธีการขอพรค่ะครูบาอาจารย์ค่ะ เข้าเรื่องเลย วันศุกร์วันศุกร์ขอพรแบบไหนยังไง วันศุกร์นะคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์ ค่อนข้างมีเสน่ห์หาเงินเก่ง แต่ มีความกลุ้มใจเล็กๆน้อยๆ <laughs> ไม่เล็กๆน้อยๆเลยมีความกลุ้มใจอยู่พอสมควรในเรื่องของชีคู่ อยากขอให้ราบรื่นหรออ่ะแต่ตอนเนี้ยช่วงนี้โควิดนีน่ามาบอกวิธีการขอเงินก่อนละกันนะคะอ่ะตั้งใจจดนะ ใครที่มีกระดาษปากกาเอามาโน้ตเลยโอเคทุกวันที่หกของเดือนนะคะหกของเดือนช่วงเวลาประมาณสัก เอ่อแปดโมงเช้า ให้เตรียมของดังนี้ ขอพรพระแม่อุมานะคะให้เตรียมแอปเปิลสี่ลูก ถวายไฟหรือเชิงเทียนท่านนะคะสิบสองดวงนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าอีกหนึ่งขวดหรือว่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าขันน้ำใบเล็กๆอ่ะ เอาไว้ใส่ น้ำให้เต็มให้เต็มขันน้ำโบราณขันน้ำสแตนเลสน่ะนะคะให้เต็มขันก็ได้นะคะใบหนึ่งนะคะ มีเงินเหรียญบาทอีกแปดเหรียญนะคะ ถามว่าต้องจุดธูปไหมไม่ต้องจุดธูปจุดกำยานแทนนะคะโอเค แล้วในช่วงเวลาแปดโมงเช้าบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองนะคะให้ท่านทราบว่า ลูกชื่อนาง นามสกุลวันเดือนปีเกิดขอพรพระแม่เกี่ยวกับเรื่องการเงินให้มีคนคอยอุปถัมภ์ให้มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องการเงินในช่วงเนี้ยโควิดนี่แหละสำคัญมากเลย <laughs> หาคนอุปถัมภ์ไม่มันเออนะนี่น่าเข้าใจอยู่นะคะจัดใส่พานให้ท่านเรียบร้อยแล้วก็ตั้งบนหิ้งบูชาท่านนะคะถ้าคนไหนที่ไม่มีหิ้งบูชาแบบ แบบเหมือนที่ของนินาอะไรเงี้ยก็เพียงแค่ตั้งจิตถึงท่านนะคะแล้วก็ตั้งอยู่บนโต๊ะแบบนี้ให้ท่านแล้วก็วางบนพานนะคะแล้วก็ขอพรท่านตามนั้นเลยนะคะหลังจากที่ธูปหมดดอกธูปไม่ใช่ธูปสิกำยานหลังจากที่จุดกำยานหมด หมดไฟหมดอะไรเนี่ยกำยานทั้งกำยานทั้งเทียนนะคะหมดเรียบร้อยก็ เอาของทั้งหมดเนี่ยนะคะวางไว้มุมใดมุมหนึ่งก็ได้ของบ้านให้ที่สูงๆหน่อยนิดนึงนะคะแล้วก็ เอ่อพอเดือนต่อไปทำแบบไหนยังไงเดือนต่อไปก็ทำแบบนี้เหมือนเดิม ก็ให้เตรียมแอปเปิลเตรียมไฟสิบสองดวงแล้วก็มีเงินบาทอีกแปดเหรียญเหมือนกันนะคะถวายท่านแล้วก็น้ำเปล่าอีกหนึ่งขวดแบบนี้เลยของเก่าทำยังไงของเก่าสมมติว่าไหว้วันนี้เสร็จ พรุ่งนี้เช้าค่อยลาออกมา ค่อยลาออกมาลาแอปเปิลลาเงินอะไรประมาณนี้นะคะมีแอปเปิลมีเงินมีน้ำเนาะน้ำก็เอาไปกินเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำมนต์ของท่านส่วนแอปเปิลก็เอามาทานเองหรือว่าไปแจกจ่ายบริวารอะไรก็ได้แล้วก็เงินอีกแปดบาทเนี่ยก็เอาไปทำบุญตาหยอดตู้ตามบริจาคอะไรแบบนี้ให้ท่านนะคะแล้วก็ยกบุญยกบุญให้ท่านนะคะอันนี้คือวิธีการขอเงินท่านนะคะให้ให้ประสบความสำเร็จ อ่าโอเค ถ้าคนไหนที่บอกว่าอาจารย์มันช่วงแปดโมงเช้าพอดีเป็นเวลาเข้างานหนูทำยังไงดี ในวันนั้นช่วงหกโมงเช้าให้คุณเตรียมของทุกอย่างไว้ให้หมดนะคะเตรียมตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ยังไม่ได้ออกจากบ้านเตรียมให้เสร็จแล้วก็ไปทำงานตามปกติพอเวลาแปดโมงเช้าปุ๊บ นึกขึ้นได้ว่าเออแปดโมงเช้าต้องไหว้ขอพรท่านนี่เตรียมของเรียบร้อยแล้วแปดโมงเช้าขณะที่คุณกำลัง เอ่อทำงานอยู่อะไรก็ตามก็แบบ เอ่อเรียกว่าไงตั้งจิตอธิษฐานนิ่งๆสงบนิ่งๆสักแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกกล่าวท่านว่าแม่ลูกชื่อนามสกุลเดือนปีเกิดนะเอ่อลูกขอพรแม่ขอพรพระแม่ตามนี้ลูกเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลูกกลับบ้านไปลูกจะไปจุดกำยานแล้วก็จุดเทียนให้ให้แม่ ย้อนหลังนะคะแบบแบบนี้นะทำแบบนี้ก็ได้โอเคไหม จะได้หมดปัญหาบางคนแบบสงสัยว่าแบบหนูต้องเข้างานแล้วหนูจะต้องทำยังไงอ่าโอเคนี่น่าพยายามหา หาข้ออ่ะหาทางออกให้บางคนบอกว่าอาจารย์ช่วงแปดโมงเช้าผมกำลังยืนเคารพธงชาติอยู่ทำยังไงดี <laughs> มีมีถามมีถามนี่นาก็เลยบอกว่าช่วงแปดโมงเช้าเคารพธงชาติอยู่หรองั้นก็ทำหน้าที่ของตัวเองตามสังคมไปก่อนนะแล้วก็ค่อยบอกแม่ว่าเมื่อกี้ผมเคารพธงชาติอยู่ <laughs> ก็ค่อยบอกแม่แม่เข้าใจนะคะโอเคการขอเงินท่านนะคะ อ่ะต่อไปเป็นวิธีการ ไหว้ขอเรื่องงานขอเรื่องงานยังไงให้ประสบความสำเร็จไม่มีอุปสรรคให้มันราบรื่นนะคะแบบเขาเรียกว่าเวลาไปดีลงานอะไรกับใครหรือว่าไปติดต่อประสานงานอะไรกับใครเนี่ย ทำยังไงดี จะได้ไม่ติดขัดผ่านฉลุยแบบเขาเรียกผ่านฉลุยพูดผิดผ่านฉลุยเออนะคะอ่ะขอยังไงคะครูบาอาจารย์ขาวิธีของคนวันศุกร์ค่ะขอพรพระแม่ อืม อ่ะ ง่ายเลยทีนี้นะคะ วิธีขอเรื่องงานนะคะ ไม่ให้มีอุปสรรคไม่ให้ติดขัดอะไรเนาะ ทุกวันที่สิบ ของเดือนช่วงเวลา สิบโมงเช้านะคะ ให้คุณเตรียม ธูปห้าดอก ดอกบัวสีชมพูอีกเก้าดอกนะคะ แล้วก็มีขันน้ำใบหนึ่ง เป็นขันน้ำสแตนเลสแหละค่ะ แบบโบราณเนี่ย เติมน้ำให้เต็มขัน แล้วก็เอาดอกบัวสีชมพูเก้าดอกนะคะ ลอยไปในอ่างน้ำนะ อืม แล้ว เอ่อ ทำตรงไหน ทำหน้าบ้านเรานี่แหละ ทำหน้าบ้านเลย อุ้ย อะไร <laughs> ตกใจ ลูกสาวยืนเคาะประตู อ่ะ นะคะ อุ้ย ตื่นแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้บอกถึงดอกบัว ดอกบัวเก้าดอก ใส่อ่าง เอ่อ ขันน้ำสแตนเลสอันหนึ่ง นี่น่าลืมเอาขันน้ำมาให้ดู แล้วก็ใส่น้ำ แล้วใส่ดอกบัวลงไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะ ก็ เอ่อ เตรียมของทุกอย่าง ทุกอย่างเนี่ย ไว้ ไว้ในบ้านก็ได้ ตามหิ้งอะไรอย่างเงี้ย ตามหิ้งบูชานะคะ วางไว้ท่าน หรือว่าวางไว้บนโต๊ะอย่างนี้ก็ได้นะคะ เรียบร้อย แล้วส่วนตัวคุณนะ ออกไปยืนอยู่ตรงกลางแจ้ง ตอน สิบโมงเช้า แล้วก็ถือธูปไปด้วย ห้าดอก แล้วก็หันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์ตอน สิบโมงเช้า แล้วก็บอก เอ่อ ผ่านองค์แม่ว่า ลูกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ขอยกบุญบารมีทั้งหมดจากการไม่ทานเนื้อสัตว์ใหญ่โคกระบือ แล้วก็ยกบุญทั้งหมดนี้ให้กับพระแม่อุมาเทวีนะคะ ขอให้งานของลูกราบรื่นไม่มีอุปสรรค ไปดีลงานอะไรกับใครก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ โอเคไหมเนาะ อ่ะ มีบางคนถามนีน่าว่าอาจารย์ อาจารย์บอกได้ไหมว่าแบบ เออหนูเกิดวันนี้หนูต้องไปดีลงานกับใคร เลขโฉลกของหนูคือวันอะไร อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวนีน่ามาบอกอีกทีหนึ่งโอเคนะ เดี๋ยวทำเป็นคลิปเป็นคลิปให้ทีละเรื่องทีละเรื่องให้โอเคไหมคะ จะได้ไม่ปนไม่สับสนกันนะ โอเค อ่า หลังจากที่ไหว้เสร็จธูปห้าดอกไหว้เสร็จแล้ว ให้ทำยังไงคะ ธูปห้าดอกไหว้เสร็จก็คุณเอามาปักใส่กระถาง เอ่อ กระถางธูปอะที่อยู่ในห้อง อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ของนีน่ามีกระถางธูปให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ย ก็ตั้งเสร็จก็เอากระถางธูปนี่แหละ ปัก ธรรมดา ไม่ต้องคิดอะไรมาก ตั้งไว้ในห้องเรียบร้อย ห้องหิ้งบูชาอย่างนี้แหละนะคะ เป็นหิ้งเทพหิ้งพระอะไรของคุณนี่แหละปกตินะคะ เพียงแค่ตอน สิบโมงเช้าให้ออกไปยืนตรงกลางแจ้งหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์แล้วก็บอกท่าน บางคนบอกว่าอ้าวช่วง สิบโมงเช้าหนูกำลังนั่งรถเมล์หนูทำยังไงดี ไม่ได้จุดธูป ไม่เป็นไร ถ้าสมมติว่านั่งรถเมล์ไปทำงานอยู่ สิบโมงเช้านึกถึงแม่ สโลแกนนี้คือนึกถึงแม่อย่างเดียว แม่หนูไปทำงานหนูนั่งรถหนูนั่งอยู่บน บี ที เอส อยู่ นั่งอยู่บนเนี่ย เออรถอยู่อะไรประจำทางเนี้ยทำยังไงนึกถึงแม่อย่างเดียวนะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราแล้วก็บอกท่านว่าเดี๋ยวหนูกลับบ้านทำงานเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวหนูกลับไปจุดธูปบอกแม่นะแล้วก็เดี๋ยวจุดจุดธูปจุดกำยานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเออจุดธูปห้าดอกแค่นั้นเองนะคะของทุกอย่างเตรียมไว้ให้หมดเรียบร้อยเหมือนกันนะคะไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับคนที่ติดธุระติดงานโอเคนะอืม แค่กลับบ้านไปแล้วก็ย้อนกลับไปทำให้ท่านแค่นั้นเองแต่ต้องบอกกล่าวตอนสิบโมงเพราะว่าดวงเราสามารถเปิดสื่อสารกับท่านได้ช่วงเวลาสิบโมงห้ามลืมถ้าเลยไปแม้แค่แม้แต่นาทีเดียวไม่ทันนะจะบอกให้นะคะอันนี้คือดวงเปิดของคนเกิดวันศุกร์อ่ะถามอะไรอีกนีน่าลืมบอกว่า เอ่อลืมถามลืมถามให้ว่าคนเอ่อคนลักษณะไหนที่จะถูกโฉลกกับ คนเกิดวันศุกร์ที่จะมาช่วยอุปถัมภ์เรื่องการเงินนะคะเรื่องการเงิน ลักษณะแบบไหนหลังจากที่คุณไหว้เสร็จ นะเอ่อวิธีการไหว้ขอพรท่านเนี่ยเดือนสองเดือนก็จะเริ่มเห็นผลเนาะวิธีการไหว้เรียบร้อยแล้วคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณอุปถัมภ์คุณในเรื่องของการเงินจะเป็นลักษณะแบบไหนยังไงเดี๋ยวน่าบอกให้แบบหนึ่งนะจะดูให้นะ โอ๊ยมีแมลงอะไร อ่ะอุ้ยตัวอะไรเนี่ยเหมือนผึ้งเลยอ่ะ จับผึ้งแต่ผึ้งไม่ต่อย ตายแล้ว ผึ้งมันมาเกาะที่ผมนีน่าแล้วนีน่าจับไปเมื่อกี้แต่ไม่โดนต่อยนะแปลกมากเลย อ่ะ อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ คนคนดังกล่าวที่จะมาเป็นดวงอุปถัมภ์ให้กับคนที่เกิดวันศุกร์นะที่น่าเห็นเนี่ยจะเป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงคนนี้นะน่าจะเป็นคนในครอบครัวของคุณหรือจะเป็นญาติพี่น้องของคุณก็ได้อาจจะเป็น ป้าเป็นน้าเป็นอาหรือว่าเป็นพี่สาวเป็นน้องสาวอะไรเป็นแม่ก็ได้แต่ไม่ใช่แม่แน่นอน น่าจะไม่ใช่ดวงของคุณแม่มาอุปถัมภ์คุณนี่น่าเห็นเป็นลักษณะประมาณนั้นคนดังกล่าวที่น่าเห็นนะคะ คนตัวเล็กๆขาวๆหุ่นบางๆนะคะความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบนะผิวขาวย้อมสีผม ผมยาว คนลักษณะนี้นะคะจมูกโด่ง จมูกโด่งเป็นสัน ริมฝีปากเล็กนะคะแล้วก็ตา เอ่อตาโต คนนี้คือคนที่ถูกโฉลกกับคุณคนที่เกิดวันศุกร์ที่จะมาเป็นดวงอุปถัมภ์คุณโอเคไหมอันนี้คือไพ่สี่ใบอ่ะโอเคเรียบร้อย อ่ะบอกหมดแล้วโอเคงั้นก็ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์โชคดีนะคะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ